วันนี้นะคะก็อยู่ช่อง Cheetah cougar story ค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิว Happy Waste อะไรนะคะเนี่ยที่จำไม่ได้
Happy
Happy
Vending Set
Vending Set ค่ะ มาแกะกันเลยนะคะ โอ๊ะดูก่อน ทุกคนดูด้านหลังก่อนนะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ มีแบบนี้เป็นกดน้ำกับแบบนี้นะคะ
แต่เราเอาแบบนี้มา
ใช่ค่ะ จะมาแกะกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
แต่ยังไงอ่ะ
โอ้
โอ้
ว้าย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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนโชว์เพื่อนๆก่อน
โชว์เพื่อนๆหน่อย
นี่นะคะ
นี่ ดีได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่นะคะ
นี่ ฮะดีได้ไหม
อันนี้มันหมุนได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อน
ใน หมุนจิ๊
อย่าเพิ่งเรายังไม่ได้ใส่เหรียญครับ นี่เหรียญ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะแกะเอานี้ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเครื่องก่อนเลยนะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้
อากินได้ไปไหนแม่
แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกกาชาปองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานรองนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญมาให้ แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยค่ะ ทุกคน สังเกตไหมว่าคืออะไร ตรงนี้นะคะไว้ติด นี่
เรียนหนูเรียน
แล้วนะคะจะมาทำกันเลย เราก็จะเอาอันนี้ใส่ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะว้ายเราเอาอันนี้เปิด เปิด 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 เปิดไม่ได้ นี่ค่ะได้ลูกกระจับปองแล้ว
ไม่หน่อย อ้า
มันเหมือนลูกแก้วนะคะ
ว
นี่เป็นผลไม้ต่างๆนะคะต่างๆนานาเนาะ
นี่เป็นบน ตามมาน่ะ
เดี๋ยวก่อนเหรียญอย่าเพิ่งเอาเหรียญวางไว้ก่อน เอาลูกกระจับปองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้กันเราใส่ลูกกระจับปองเข้าไปนะคะ นี่ลูกกระจับปอง ใส่เข้าไปในเครื่องเลย แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วใส่อันนี้ก่อนแล้วก็ ปิดฝาเลยนะคะ นี่ แล้วก็ใส่กระดาษ แล้วเราจะกดให้ดูเลย นี่นะคะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ เราจะใส่ลงไป แล้วก็หมุน ว้ายได้เป็นไรอ่ะ ได้เป็นแบบ นี่ค่ะ ได้เป็นเลมอนนะคะ เลมอนนะเดี๋ยว
คุณก้าหันหน้ามาหน่อยครับ
นี่จ้ะ
โอ้ ได้เป็น เลมอนเหมือนกันค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะใส่ เดี๋ยวเราจะกดอีกอันนึงให้ดูนะคะอ่ะเหรียญเหรียญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Cheetah cougar story ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ใน TikTok ด้วยนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ